คลิปนี้อาจจะพูดเสียงเบานะคะเพราะว่าถ่ายทำแต่เช้าข้างๆบ้านยังไม่มีใครเขาตื่นเลยจ้า สวัสดีพี่น้องช่องอาแมะ ซาเราะกราว์วันนี้ขอมาอัปเดต อ่าบอนสีชายชลชิ้นผ่าที่แม่ซื้อมา ชิ้นละร้อย นี่ค่ะผ่านไป กี่เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่สิบสองธันวาใช่ไหม ชิ้นผ่าร้อยหนึ่ง ที่มันงอกมาตอนแรกก็คือเอ่อป้ายแดงแล้วนะคะ ป้ายแดงแล้วก็ ก็โตมาเรื่อยๆ พอโตมาเรื่อยๆออกใบมาอีกเรื่อยๆมันก็ แดงๆมันก็จะหายไปแต่ว่ายังไงก็คงจะแดงแน่นอนนะถ้าใครอยากเห็นคลิปหนึ่งที่ตอนงอกออกมาแล้วก็เป็นแดงป้ายมาเรียบร้อยนะคะก็ไปย้อนดูคลิป ใน playlist ก็ได้นะคะใน playlist บอนสีหรือต้นไม้สวยๆที่ปลูกไว้นะคะ ก็จะรวมอยู่ในนั้นนะคะ นี่ไง ไม่ได้อบไม่ได้อะไรกับเขาหรอกปลูกธรรมดาทั่วไปนี่ค่ะตากแดดช่วงเช้าหน้าบ้านที่ร้านก็คือ มันจะมีแดดมาตอนประมาณแปดโมงครึ่ง ที่แดดจะส่องมาหน้าบ้านนะคะแล้วก็ประมาณสักสิบโมงกว่าแดดก็จะหมด สิบโมงครึ่งกว่าแดดก็จะหมด เนี่ยเป็นไงอ่ะ ก็คุ้มราคาอยู่กับ เพจคุณ วินัยบินดิว ชิ้นละร้อยนะคะ ป้ายแดงที่ลุ้นมาสั่งมาซื้อมาจาก งานที่โรบินสัน วันเดียวกันนั่นแหละสิบสอง สิบสองธันวา ตอนนี้ทำทุกอย่างแล้วก็คือยังไม่ยอมป้ายนะคะออกแต่ใบแต่ใบตัดออกไปเยอะแล้ว ออกแต่ใบแต่ใบแต่ใบมาอ่ะลุ้นต่อไป กี่ปีฉันก็ยังรอเธออ่ะ นางไหมหน่อยโอ้ยนี่พี่น้องเปลี่ยนกระถางเบอร์สิบแปดแล้วนะ ที่เล็กๆอ่ะที่เล็กๆที่ที่ลงในคลิปอ่ะเห็นไหม มันใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะนี่ ใหญ่จนนะแม่แบบขี้เกียจเปลี่ยนกระถางสุดท้ายก็ต้องโยกย้ายกระถางแล้วก็เปลี่ยน นะคะคลิปนี้ก็มาอัปเดต ล่าสุดให้ดู จะใหญ่ไปถึงไหนเนาะเนี่ยตัดออกไปหลายรอบแล้ว ใบเก่าก็ตัดออก เทคนิคก็ไม่มีอะไรปลูกง่ายๆสไตล์แม่เลย ใบมะขามดินปลูกต้นไม้แล้วก็รด เอ็มร้อยผสมชูรสบ้างเป็นบางครั้งค่ะเอามาฉีดมาพ่น เวลาใบไหนที่มันเป็นโรคแม่ก็จะตัดออกไปเลยทิ้งตัดปัญหาไม่ได้ไปหายาหาอะไรมาใส่ให้เขาตามที่ เพื่อนๆในช่องหลายๆคลิปที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้แนะนำหรอกค่ะ ตัดไปแล้วก็ตัดทิ้งไปแล้วก็ให้เขาออกใหม่ ลุ้นยากลุ้นเย็น นี่ก็ทำทุกวิธีแล้ว ทั้งเปลี่ยนกระถางทั้งใบมะขามมะนาว นู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่อะ รอต่อไปพี่น้อง อืม อัปเดตนิดหน่อยอันนี้ เชื่อไหมนี่ไม่ได้ทิ้งนะคะซื้อมาแล้วก็ตาย ตายแล้วหัวมันยังอยู่ใช่ไหมล่ะแก้วสารพัดนึกตัวผู้ แม่ก็ ก็ยังปลูกทิ้งไว้อยู่เงี้ยแล้วมันก็งอกมาใหม่นะคะพี่น้องถ้ามันมีหัวอย่าไปทิ้งมันเด้อมันใบมันตายแต่หัวมันยังอยู่ หัวมันยังอยู่ไงมันก็งอกออกมาใหม่เห็นไหม ก็งอกออกมาเยอะแยะเลย ก็เลยได้ต้นใหม่ <laughs> เลี้ยงใหม่ไป เห็นไหมคะออกมาเยอะแยะเลย อืม มีนิดหน่อยพอให้เชยชมอะ กุหลาบสวยๆออกดอก อืมนะคะ อืมตัดใบไปเรื่อยทิ้งไปเรื่อยอะ สัก นานๆก็จะอัปเดตให้ดูสักครั้งนะคะกับพวกชายชลที่ปลูกไว้พอได้ชื่นใจราคามันลงนานแล้วแหละถ้าใครยังขายราคาแพงๆสูงๆบอกไว้เลยนะคะ ขายไม่ออกเห็นในเพจ Facebook โพสต์กันมาแล้วก็นิ่งๆกันไป ราคามันปรับลงนานแล้วต้องเช็คราคาด้วยนะถ้าคุณยังปล่อยราคาสูงขนาดนั้นคุณปล่อยไม่ได้แน่นอนอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้ามีหลายๆต้นก็ลดราคาลงมาหน่อยแต่นี่แม่ปลูกไว้ เชยชมเอง ร้อยเดียวคุ้มไหมล่ะนี่เห็นไหมแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้าลาไปกับชายชลชิ้นผ่าชิ้นละร้อยชิ้นน้อยๆของเรา วันนี้ก็โตวันโตคืนได้เปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อย
Okay.
คลี่ใบออกมาสวยๆแล้ว วันถัดมาจ้า